สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูผัดขิงกับเห็ดสามอย่างมาฝากค่ะ เริ่มต้นคุณแม่บ้านเตรียมขิงอ่อนนะคะ เต้าหู้ค่ะ เห็ดสามอย่างนี้เราจะใช้เห็ดหอม เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ คุณแม่บ้านก็เตรียมที่ยุ่งยากที่สุดก็คือตัวถั่วลิสงที่ต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ ให้นิ่ม แล้วก็ตัวเต้าหู้นี้นะคะ เราก็เตรียมทีเดียวค่ะ ถ้าเราจะทำอาหารเจทานหลายๆมื้อก็เตรียมเต้าหู้แผ่นนี้นะคะ นำไปแช่เกลือไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตัวเห็ดฟางก็ล้างทำความสะอาดแล้วนำไปต้มค่ะ เห็ดหูหนูก็ล้างน้ำแช่เกลือนะคะ ส่วนตัวเห็ดหอมใช้ต้มเลยค่ะ จะได้นิ่มนะคะ แล้วตัวถั่วลิสงแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เขาอิ่มน้ำก่อน แล้วค่อยนำไปต้ม ถั่วลิสงของคุณแม่บ้านจะสุกไวขึ้น วิธีการเทคนิคเราจะต้มในหม้อหุงข้าวค่ะ ปิดฝาสนิทนะคะ ถั่วลิสงเราก็จะนิ่มเร็วขึ้นนะคะ คุณแม่บ้านพอถั่วลิสงนิ่มแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ เตรียมไว้ผัดค่ะ ตัวเห็ดก็ลวกค่ะ พอลวกน้ำเดือด แล้วก็เต้าหู้ก็ทอดไว้ก่อนนะคะ เรานำส่วนประกอบต่างๆที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ลงกระทะผัดเลยค่ะ เริ่มต้นใส่ขิงนะคะ ใส่เต้าหู้ แล้วตามด้วยเห็ดต่างๆนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยตัวเต้าเจี้ยวค่ะ เห็ด ซอสเห็ดหอมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำส้มค่ะ ผัดจนกระทั่งขิงเห็ดเต้าหู้นิ่มก่อนนะคะ ปรุงรสให้ตามชอบค่ะ เมนูนี้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ